สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงสัตว์ของเรา มันนอนทำไมกันครับมีอะไรครับกระรอกบินตัวนี้ เอา กระรอกบินตัวนี้มันนอนนี่ครับนี่ อ๋อ กับหมู อ๋อเนี่ยหมูมันเต้นแล้วครับ อ๋อเนี่ย กับซุปเปอร์ฮีโร่อีกตัวหนึ่งครับแหม เปิดหน้าโชว์เลยครับ อ้าว เห็นอะไรครับ จอทีเล็กตัวนี้ โอ้ตัวนี้ อ๋อกัดเลยครับกัดเลยครับ กัดกระรอกนะครับกัดกระรอกนะครับ แล้วก็มีอะไรครับโอลอบ เอาโอลาฟตัวนี้ กับเจ้าลิง นี่ลิงของเราครับลิงของเรา ครับ หมา Pikachu เอา วันนี้เห่าครับเห่า กับเจ้า King Kong อ๋อ หมาระเบิดนะ แน่ ระเบิดตัวนี้ กับลิงอีกตัวหนึ่งครับ เต้นนะครับเต้นโขดหินเลย กับ หมู ระเบิดตัวนี้ไม่วิ่งนะครับ เอาเต่าทองเต่าทองตัวท้ายเต่าทองของเราเต่าทองวิ่งลุยนะครับไปเต่าทองวิ่งแรงนะครับตัวนี้ เอา เต่าทองขึ้นเนินนะครับเต่าทองขึ้นเนินใหม่แล้วครับไม่ไต่ขึ้นไปชนลิงเอาล่วงลงมาแล้วเอาหงายแล้วครับโอ้ แน่แน่แน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย